วัสดีท่านผู้ชมนะทุกทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่ผมกันอีกแล้วอีมาหนึ่งศูนย์นะฮะเกมทีวีนะวันนี้จะมาเล่นเบสวอลครับ ไพเอ่อนะฮะเป็นมินิเกมนะฮะก็ โอเคยังไงมันก็เป็นมินิเกมอยู่แล้วนะฮะอ่า ชอบเอง ถือเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมนะครับ ถือเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมจังหวะนี้นะครับ โอเคครับได้บล็อกมาประมาณนี้ก็ เพียงพอแล้วนะฮะเพื่อนเพื่อนต่อไปเลยเพื่อน จังหวะนี้อย่า บล็อกเพื่อนของผมหมดนะฮะ จังหวะนี้ต้องเอาเหล็กด้วยนะฮะเป็นไง ไฮเทคใช่ปะล่ะโห นี่เป็นไงอือหือ ทีมผมกันแล้วครับบ๊ายบาย เพื่อน เอามาแบ่งกันบ้าง อะไรจะประมาณนั้นนะฮะ อ้าวเฮ้ย แล้วกูกระโดดตกไหมวะ งงเลยนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราต่อบล็อกไปกันเลยนะครับ ต่อบล็อกไปฐานอื่นนะฮะเพื่อจะไปเกียนเตียงนะครับ เพราะในจังหวะนี้นี่ผมแบบ เซียนมากบอกเลย บอกเลยว่าในจังหวะนี้ผมนี่เซียน เซียนจริงจังนะครับ เซียนแบบจริงจังเลยครับโอ้โห อือหือ เดี๋ยวเราทำกล่องไว้ด้วยนะฮะเพื่อการแบ่งปันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะแบ่งปันผมหรือเปล่าแน่ๆนะครับ ใส่เข้าไปครับ เฮ้ยเพื่อนมาแบ่งปันกันบ้าง ถือเป็นอะไรที่ดีนะครับ จังหวะนี้นะฮะ จังหวะนี้จังหวะนี้ถือเป็นอะไรที่เดี๋ยว เออ ผมน่าจะเป็นคนเฝ้าฐานละกันนะครับ มั้งนะ มีมั้งด้วย มีมั้งด้วย โอเคครับ ด่านนี้ก็หาเหล็กได้ง่ายนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ที่ที่ฐานเลยนะฮะ ทำดาบไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เราจะไม่เอาไม้สติ๊กนะฮะ แม่งเกือบ อะไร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 ฟุตเนี่ย สงสัยแม่งจะขออาหารกันนะครับ จังหวะนี้แม่งไม่ได้พูดเลยนะครับ เฮ้ยเพื่อน จังหวะนี้เนี่ยผมเออ แบบนึงโอ้ยยักยักยักโอ้โห ไม่ได้พูดอะไรขออภัยเหมือนแบบเล่นคนเดียวเลยนะ แบบไม่ได้แคทอะ ดีมากเพื่อน แตวแตวแตว จังหวะนี้เราต้องลื่นเริงนะครับ ลื่นเริงหาพ่องเหรอ จังหวะนี้เราต้องเออเอาบล็อกให้เยอะๆนะครับ เอ่อ เนื่องจาก ศูนย์จุดสิบหก นะฮะ มันกดค้างไม่ได้เนี่ย กดค้าง มันกดค้างได้แต่แม่งมันได้นิดเดียวนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ทำ บิ๊กแอคด้วย เออ ใช่ใช่ใช่ บิ๊กแอค เหลือเหล็กอันนึงกูขออันนึง ดีมาก แล้วก็ ทำ นี่ แบ่งปันเพื่อน ปึ๊บปึ๊บ ไป เพื่อนเอาไป เพราะกูไม่ใช่ขี้งก แจ่มครับ จังหวะนี้ครับ เพื่อนมึงเอาธนูมาให้กูหน่อย นั่นแหละเพื่อนยิงไปเลย แจ่มมากครับ เหมือนเพื่อนเราจะโหดนะครับ เดี๋ยวเราไปฐานนี้กันนะฮะ ก็ฐานนี้มันจะไม่มีคนนะครับ ไม่มีคนหรอก บางครั้งคนแม่งเข้ามา มันน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ แบบยังไงอะให้คนเข้ามาครบแล้วแบบสามสองหนึ่งไปเลยนะครับ ไม่มีคนเหล็กก็ไม่ปั๊มด้วยนะครับ ปังเรียบร้อยครับ สีแดงพังแล้ว <gasps> เป็นไงผมเก่งใช่ไหม ผมเก่งใช่ไหม จังหวะนี้ครับ ส้มมันมาบุกแล้วนะครับ จังหวะนี้มึงทำเพื่อนกูเหรอ มึงทำเพื่อนกูเหรอ มึงมีอะไรแบ่งปันบ้างไหมนะ โถ แป๊บนึงอาหารนะท่านผู้ชม เออนี่ไงอาหารนะครับ เอาอาหารมานิดเดียวพอนะครับ ไปบุกเลยไหม อ้าว เฮ้ย แป๊บนึงนะท่านผู้ชม เราจะไปช่วยเพื่อนบุกเลยป่ะ หรือจะเอาไงดีท่านผู้ชม แป๊บนึง มัน มันไปอย่างนี้ไม่ได้ว่ะ ไปเลยไหม สวัสดี สวัสดี นายเป็นพวกกันเราป่ะ ชักเอ๋อแล้วอะ เอ้ย เกือบท่านผู้ชม มาครับ สามต่อหนึ่งก็ได้ครับ ผมไม่กลัวครับ ไม่นะท่านผู้ชม เหมือนมันจะมาหลอกผมเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่าสีเขียวของเรามีคนเดียวด้วยครับ อย่างนั้นก็แจ่มมือผมไปเลยครับ อ่า รู้ไหมผมคิดอะไร อย่างนี้ต้องเสร็จนะครับ เสร็จแน่นอนนะฮะ สีเขียวนะฮะมั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้ก็อัดได้เก้านาทีแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะกี่นาทีนะครับ ก็ลองดูกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เบสบอลนี้มันมีจับเวลานะครับ อ่า ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ อ่า เฮ้ย ตกใจหมดไอ้ห่าเอ้ย แป๊บนึงกูดูกล่องก่อน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพื่อน มึงไม่เคยจะแบ่งปัน เฮ้ยสวัสดี กูขอของมั่งดิ เสียด จำไว้ มึงไม่เคยจะแบ่งปันนะ มึงไม่เคยจะแบ่งปัน มึงต้องเจอ มึงต้องเจอมหาปลัยพิฆาต เช่นมึงต้องเคยโดน เพื่อน เพื่อนเรานะชอบแบบเสียของนะครับ เพื่อนแม่งชอบกวนนะครับ บอกเลยนะครับ เพื่อนแม่งชอบกวนนะฮะ เดี๋ยวมึงดูไอ้สีนั้นมึงเจอพลังของกูไปหน่อย ยังไงกูก็ตายอยู่ดีเว้ย มาเลย มึงมา มึงมาเลย ไอ้โง่ มันมีอะไรแม่งมันบุกหมดนะครับ สีนั้นนะครับ สองก้อนก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับบอกเลย แม่งเอ้ยสีกูพังแล้วท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมได้พูดอะไรปะเนี่ย เหมือนผมนั่งเล่นอยู่คนเดียวเลยนะ ใช่ ยอมตะยอมเลยไหม โอเคครับเราต้องสู้ครับ ถึงแม้จะมีแค่สองคนแต่เราก็ต้องสู้ครับสู้เพื่ออยู่รอดครับ แล้วใครจะสู้เพื่อตายล่ะเออจะบ้ามึง ตอนนี้ของเรากลับมาโหดเหมือนเดิมแล้วโหดตรงไหนวะใครๆก็หาได้เสียด ใช่ใครๆก็หาได้เช่นกูยังหาไม่ได้ <laughs> นี่มันมุกปะเนี่ย นี่มันไม่น่าจะใช่มุกนะ โอ้ yes จังหวะนี้ครับเราต้อง โอเคครับพังสองทีมแล้วนะครับสี่ทีมด้วยเออ ตอนนี้เหลือหกนาทีครับ ผมจะจัดหนักเลยนะครับ เออแป๊บนึงทองผมมีสี่เลย เดี๋ยวผมกลับฐานก่อนนะครับ ไม่รู้ฐานไหนเป็นฐานไหนละ กูกลับอย่างเดียวเออนี่มันก็ฐานกูนี่หว่า แป๊บนึงเพื่อนผมมันออกกันใช่ไหม โอเคครับ เราต้องสู้เพื่ออยู่รอดนะครับเดี๋ยวเราครับดาบเลยนะครับ โอเคครับเป็นดาบ ดาบเพชรนะครับ ใครจะมาไฟกับพี่มึงเจอดูหูย มึงเจอดาบแล้วมึงจะกลัว เป็นไงกูบอกแล้วมึงเจอดาบแล้วมึงจะกลัว มึงเจอดาบแล้วมึงจะกลัว เฮ้ยเหมือนมันจะมาว่ะ อ่ะถ้าถ้าถ้ามันมาเดี๋ยวผมขอคราฟอาหารก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้ โอเคครับพอครับ โอเคครับมันเหมือนจะมาครับท่านผู้ชม เอาบล็อกมา อย่างนี้เราต้องเอาบล็อกเลยนะครับ รีบครับ โอเคครับ พอก่อนครับ โอเคครับ ถึงเวลาครับที่เราจะทำชุดเกราะเพชรนะครับ โอเคครับ จังหวะนี้ครับ ดูแม่งมันจะซวยเว้ย มันจะไฟกับเราครับ โอเคครับ ถ้ามันอยากจะไฟกับเราจริงนะครับ มันต้องเจอพลังมหาโหดไปหน่อยมันจะเป็นไง แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ตอนนี้แบบไม่มีใครไปฐานไหนเลยนะครับ เหมือนจะเหลืออยู่คนเดียวนะครับ มา มันบอก เฮ้ย มึงจะเอาเหรอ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  เฮ้ย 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 อะไรวะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมก็ตีแล้วนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เราก็แพ้ไปนะฮะ ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปหน้ามาต่อกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อันนี้เป็นมินิเกม part กี่ part แล้ววะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ โอเค ขออภัยกันด้วยนะ แต่เมื่อกี้นะครับ บ๊ายบายครับ สิบเจ็ดนาทีเหรอ